พรีเซนเตอร์อีกตัวหนึ่งแล้ว
ขำทุกคนแบบว่าเหนื่อยกันเหงื่อท่วม
พรีเซนเตอร์อีกตัวหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ ก็ครั้งนี้ก็เป็นปีที่สองครับผม C-vitt นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่เขาแบบว่าไว้วางใจให้เราสองคน present นะครับผมแล้วก็เชื่อมั่นในการแบบว่าส่งต่อสุขภาพดีให้กับทุกคนนะครับผมก็ฝาก C-vitt ทุกรสชาติไว้กับทุกคนด้วยฮะ
ใช่ครับ มาครั้งนี้เปิดตัวรสชาติใหม่ครับ กับรสชาติเสาวรสอร่อยมากผมชอบรสนี้มากเลยครับ จริงๆ C-vitt ตอนแรกก็จะมีรสเลมอนรสส้มรสทับทิมใช่แล้วก็รสเสาวรสมาใหม่เลย
อืม
แล้วก็ถ่ายโฆษณามาเรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญวิตามินซีเพิ่มมากขึ้นด้วยเป็น 1,000 มิลลิกรัมเลย เรียกได้ว่ากิน 1 ขวดก็คือได้รับปริมาณวิตามินซีพอเพียงต่อหนึ่งวันที่ต้องการที่ร่างกายต้องการเลย
ใช่ทีมงานแบบว่าน่ารักมากด้วยฮะลูกค้าน่ารักเพราะว่าทำโฆษณาสะใจมากฮะแต่ละที่นี่คือแบบยิ่งใหญ่มากฮะตรงสยามหรือว่าแยกพระรามเก้าเพื่อนผมเรียกว่าแยกซี-นุนิวแยกซี-นุนิวเกือบปีแล้ว ก็รู้สึกดีประทับใจฮะเขาก็อยากให้เราสองคนแบบว่าเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็ support ครับผม
อย่างชุดวันนี้เนาะเหมือนเราไปโลกเลยยังไงบ้างน่ารัก
ใช่เราไปกู้โลกฮะเราไปกู้โลกเพื่อแบบว่าใครไม่ดื่มวิตามินซีเราใจทุกคนดื่มวิตามินซีนะฮะเพื่อสุขภาพที่ดี
คอนเซ็ปต์เป็นไงคะสีสีส้มสีเหลืองมันแสบตาเหลือเกิน
ฮะ สีส้มสีเหลืองแสบตา
ก็
มันสีจัดมันอะไรมันเข้ากับเราไหม
มัน ชอบนะครับผมชอบนะแล้วยิ่งเปลี่ยนสีผมมาใส่สีส้มก็คือ ยิ่งสว่างเลย
จริง
เฮียชอบลุคนี้ไหม
ผมชอบนะเวลาใส่ตรงนี้รู้สึกเหมือนแบบ body Marvel อ่ะ มันดูเท่ดีฮะ ใช่ ชุดหมีน่ารัก
ใช่ครับปกติก็ไม่ค่อยได้แต่งแทบไม่ไม่เคยใส่ชุดแบบนี้เลยนะครับน่าจะเป็นครั้งแรกเลย น่ารักมากเลย แล้วก็ใส่มาออกอีเวนต์ด้วยคนเยอะด้วย แล้วมาเจอพี่ๆสื่อด้วยเขินนิดนึงครับ
จริง ๆ เหมือนนี้เลยเนาะหนูแบบว่าขับรถซิ่งอ่ะ ชุดขับรถอ่ะเท่ๆอ่ะ
เป็นเป็น racing เหรอ
เอ อ racing racing
ก็น่ารักดีครับ
อ่ะพูดถึงชีวิตหน่อยค่ะมันมัน boost boost energy เราไงบ้างเอ่ย
โห boost ทุกรสชาติเลยครับ คือเวลาดื่มอ่ะ เปรี้ยวหวานคือลงตัวมาก บางรสอาจจะเน้นเปรี้ยวบางรสอาจจะเน้นหวาน บางรสก็คือเปรี้ยวหวานผสมผสานกันแบบ ดื่มแล้วมันสดชื่นครับ รู้สึกว่าพอดื่มตอนเช้าปุ๊บมีแรงแล้วมีแรงทำงานเลยครับ ตื่นเลย
ใครไม่รู้จักไม่ได้ครับเพราะว่า C-vitt อยู่ทุกที่ไม่ว่าจะกองถ่ายหรือว่าไปถ่ายโฆษณา หรือว่ากองถ่ายต่างๆ ที่ทำครับผมก็มี C-vitt ก็สดชื่นฮะอย่างที่หนูบอกสดชื่นแล้วก็ปริมาณวิตามินซี1,000มิลลิกรัมมันพอดีกับร่างกายของเราครับผมก็อยากให้ทุกคนดื่มกันเยอะจริงๆดื่มเยอะได้นะ แต่ก็จะดูดซึมซับได้1,000มิลลิกรัมเลยฮะ
อ่ะก็มีรถรถใหม่ด้วยฝากฝากหน่อยก็ได้ค่ะ
ใช่รสใหม่รสอะไรหนู
รสเสาวรสครับใช่รสนี้อร่อยมากๆถ้าทุกคนได้ลองชิมนะจะถูกใจแน่นอนสามรสที่ผ่านมาเลมอนส้มทับทิมว่าอร่อยแล้วเสาวรสอร่อยไม่แพ้กันเลย อยากนำเสนอมากเลยครับ
ดื่มกันเยอะๆฮะดื่มทุกวัน
อ่ะเมื่อสักครู่บนเวทีก็คือ ค่ะไม่ค่อยได้ออกงานคู่กันเนาะเมื่อวานกับวันนี้ก็คือแจกความฟินเต็มที่
คิดถึงคิดถึงแฟนเหมือนกัน
รู้สึกว่า ใช่ครับรู้สึกว่า
ทำหลายอย่าง
ไม่ได้มาออกงานกับเฮียนานอยู่นะ ล่าสุดที่ขึ้นเวทีด้วยกันก็คือในคอนเสิร์ตครับ แล้วก็มาขึ้นแบบอ๋อแล้วรู้สึกทำตัวไม่ถูกนิดนึง
ไม่ถูกเหรอ ก็หนูทำตัวแพงอยู่แล้วอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
จะถูกได้ไง
เอ้า
ไม่หนูทำคอนเสิร์ตไง แล้วก็ช่วงนี้ก็ทำข้ามฟ้าครับผมก็มีเวิร์กช็อปแล้วก็ คือเราเวิร์กช็อปกันเยอะหลายอย่างด้วยครับผม
ซี-นุนิวแพงกี่บาท
เพลงกี่บาทเหรอครับ
เฮียเขาบอกว่าโหแพงอ่ะ
ห้าหมื่นล้านบาทครับ
อ่า
ประเมินค่าได้ห้าหมื่นล้านบาทครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้แล้ว
อ่าเจมส์จ้องตาเมื่อกี้อะค่ะที่บอกว่าแบบสามปีก็เล่นกันมาแบบนี้เออแล้วมันจ้องตาทุกวัน
แซวแซวแฟนๆนะแซวแฟนๆว่าเห็นไม่เบื่อหรออะไรเงี้ยใช่
แล้วแล้วถ้าถามว่าสองคนเบื่อไหมคะเกมจ้องตา
จริงๆก็จ้องกันอยู่ทุกวันนะครับ
เออก็จ้องกันอยู่ทุกวัน แต่ถ้ามาจ้องบนเวทีนี้ก็มีเขินอยู่เหมือนกันฮะเพราะแบบหลายคนดูอะไรเงี้ย
ก็แต่ทำไมพี่ชอบเขินอ่ะเวลาให้จ้องตาออก
เออ ก็ไหนบอกว่าจ้องทุกวันไม่เขิน
อืม
จ้องบางเวลา
ถ้า
ถ้าจ้องทั้งวัน
ถ้ามอง ถ้ามองกัน
มองยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
อ่ะเอามองแล้ว
อืม ถ้ามองกันเองก็ไม่เขินหรอกครับ แต่ว่า <laughs> ถ้ามองต่อหน้าคนเยอะๆก็จะเขินนิดนึง
พี่แปมชอบแซวพี่แปมชอบแซวพี่กรณ์
แล้วสมมติอย่างนี้ใครหลบตาใคร
ใครหลบตา
ตา
ใครหลบตาใครคะ
ใครหลบ
เมื่อกี้ผมกระพริบตาก่อน
เฮียกระพริบตา แต่หลบตาน่าจะผม <laughs> ครับน่าจะผมหลบ
ค่ะอ่ะล่าสุดซีรีส์เนาะอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเป็นไงบ้างเอ่ยบอกว่าทุ่มเทตั้งใจมากเลย
อืม ก็อ่ะให้อย่าพูดอืมก็ครับผมก็ฝากข้ามฟ้าด้วยครับว่าเขาเป็นซีรีส์แบบว่าส่วนตัวของผมของหนูก็เหมือนกันจากเท่าที่แบบเวิร์กช็อปกันมามันมันไกลตัวสำหรับเราสองคนมาก มันแบบว่าคำราชาศัพท์หรือว่าบุคลิกภาพหรือว่ากีฬาอะไรต่างๆ ที่เราต้องเรียนเพิ่ม หรือว่าจังหวะในการพูดหรือความหนักแน่นหรือว่าในซีนมีบู๊หรือว่า ความสามารถพิเศษต่างๆเนี่ยครับผมผมรู้สึกว่ามันต้องแบบอยากให้คนเชื่อใน character ให้ได้มากที่สุดครับผมแล้วก็แบบว่าเวิร์กช็อปให้แบบให้ดีที่สุดออกมาเป็นในฉบับเราให้ดีที่สุดในตัวละครนะ
พอจะ spoil เล่าอะไรให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันมียังไงบ้าง
spoil เล่าอะไรให้ฟังหรอครับ
พอจะแบบว่าแง้ม
ที่จะได้เห็นหรอ
spoil คิวที่ผ่านมาแล้วนะ
ก็ ทุกคนก็จะได้เห็น
ก็เห็นหนู
หนูกับเฮียใน
ไตรกีฬาครับ
ก็กีฬาด้วย แต่ว่าจะได้เห็นหนูกับเฮียแบบในลุคที่ไม่เคยเห็น
เห็นหนูออกกำลังกาย
แล้วก็
ใช่ใช่
เล่นกีฬาเยอะใช่โดยเฉพาะผม
ๆอาทิ
อาทิเช่น ฟันดาบ
อืม
ใช่ครับกีฬาฟันดาบ แล้วก็มีอย่างอื่นด้วย
กีฬาวิ่ง วิ่งหนีคน
วิ่งหนีคนร้าย
วิ่งหนีคนร้าย
เราเราวิ่งหนีในซอมบี้มาแล้ว เราต้องยังต้องมาวิ่งหนีในเรื่องนี้อีกนะครับเรื่องนี้ก็คือวิ่งเยอะเหมือนกัน
ใช่
แต่ว่าเรื่องนี้แบบรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่แค่ไม่ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นแบบซีรีส์ทำแนวนี้เท่าไหร่ครับเรารู้สึกว่าเราดีใจที่ได้เล่นแนวนี้ด้วยมันสนุกแล้วก็ท้าทายมากเลยครับ
ใช่ อย่างที่บอกไปเคยบอกว่าในตัวของนิยายกับตัวในซีรีส์ซีรีส์สนุกกว่าครับผมใครอ่านนิยายมา มันอาจจะเป็นเรื่องประมาณนั้น แต่ที่จริงมันอาจจะมีอะไรที่แบบว่าแตกต่างพอสมควร
จะมีนักข่าวรับเชิญวันนั้นก็
อย่าบอกนะเป็นพวกพี่อ่ะ
ไม่ที่วันนั้นที่มี
จริงวะเนี่ย
เตอร์
ฮาเลยนะผมตัว
ไปอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นยังไงบ้างคะนักข่าวรับเชิญใกล้
อ๋อ คิวแรกที่ที่เลี้ยงเป็นนักข่าวไ
ที่เลี้ยงไป
อ๋อ
งไม่ใช่
ไม่เฮียพูดบทต่อไปผมลอยมาละโป๊ปะเนี่ยหนูไม่
ไม่ถ้าเฮียไม่พูดก็ไม่โป๊หรอก
โพสนิดนึงก็ได้มั้งโพสนิดนึงเออยังไงสิ
โป๊ไม่ได้ฉี่
โดนด่า
มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องได้อันนี้ไม่ว่าไม่มีอะไรหรอก
อันแล้วแต่เฮียเลย
มันก็อาจจะมีซีน มันอาจจะพวกนี้มันมีซีนนักข่าวฮะผมแค่นั้นเองผมก็เลยคิดว่าพวกพี่ไปเล่นเหรออะไรเงี้ย
อ่าแต่ค่าค่าตัวพวกพี่ไม่ไม่ห้าหมื่นล้านอะไรนะ
เออ
ไม่แพงไม่
อะไรฮะ
ไม่แพง
แพงไม่แพง
ค่าตัวห้าหมื่นละ
ไม่แพง
คนละห้าหมื่นล้าน
ไม่ไม่ใช่ห้าหมื่นล้าน
เหรอ ไม่ถึงหรอกครับสี่หมื่นล้าน <laughs> ห้าพันก็ไปเลย
ก็พูดตรงๆว่ามีไม่ถึงครับ
แล้วความความฟินล่ะคะแบบ มันมัน adventure มากจนไม่รู้มันจะฟินกันตรงไหนนะ
มันความในความ adventure มันยังมีความแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักของตัวละครอยู่นะ แรก ๆ อาจจะแบบไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันเท่าไหร่ครับ แต่ว่าหลัง
ก็ไม่ชอบอยู่
ๆก็ชอบคือ <laughs> ไม่ชอบแล้วจะจบยังไง
รักกันตอนไหน
ว่าจะจบแบบไม่ชอบหรือเปล่าหนู
รักกันตอนไหน
รักรักกันตอนน่ะเอ่มก็
ต้องดูฮะต้องรอติดตามครับทุกคนเดี๋ยวไม่สนุก เวลาเรา spoil ไปแล้วมันจะไม่หนุก
เอา
ใช่แต่รู้สึก
นึกว่ารักกันแล้ว
แต่แต่รับรองว่าจะได้เห็นการแสดงใหม่ของหนู ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Zomvivor หรือว่าข้ามฟ้าครับของเฮียด้วย แตกต่างมาก
ตอนแรกค่ะที่ต้องไม่ชอบกันเล่นยากไหมคะ
เล่นเอ่ม
เอาจริงผมว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่า
มันก็สนุกดีนะครับ
acting one two three อ่า
หรือบางทีเราลองไม่ชอบกันบ้างไหมครับ หลุดเฟรมแล้วอืม
แต่ต้องไปดูเนาะในละคร
ก็ก็ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราก็เหมือนต้องทำความคุ้นเคยชินแล้วก็แบบตั้งตั้งเป้าว่าเราทำอะไรเราเป็นใครอะไรเงี้ยในซีนนี้เราต้องการอะไรแรกๆก็หลุดอยู่ฮะ
ใช่ครับแรกๆก็
แรกๆก็หลุด
ไม่ค่อยแบบเอ่มคือไม่ค่อยปกติเราไม่ได้แบบไม่ชอบขี้หน้ากันเหมือนในซีรีส์ไงครับ
ค่ะเพลงเพลงนิดนึงเนาะอ่ะคุณว่าไงครับเพลง
เพลงเพลงหนูอะฮะ
ใช่เดี๋ยว
ฤดูของเธอ
ใช่ร้องได้ยังคะร้องได้ยัง
เพราะมาก โอ้โหเพลงหนูแต่ละเพลงร้องยาก แต่ก็อยากร้องเพลงนี้ฮะ เป็นเพลงที่แบบรู้สึกว่าอยากลองมา cover ดู เราอาจจะปรับแบบคีย์ให้แบบว่าสบายเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เพราะแต่เพราะเพลงนี้เพราะมาก
เคยร้องให้ฟังหรือยังคะเคยร้องให้ฟัง
ฤดูของเธอฮะร้องเพลงฤดูที่ฉันเหงาอย่างเดียวเก่าไหมหนูรู้จักไหมเนี่ยตื้อตื้อตื้อช่างมันเถอะดีกว่า
ฉันแก่แล้ว
อืม
เกิดไม่ทัน
เก้าศูนย์นิดนึงเก้าศูนย์นิดนึงดูสัญญา
ไม่ทันนะครับ
พี่ไหนพี่ซีร้องให้ฟัง
ลองฤดูของเธอดีกว่าครับ
ฤดูของเธอดู
เต็มสิบให้เท่าไหร่คะความสามารถ
ความสามารถหมายถึงว่าการร้องหรือว่าของเพลง
อย่างเลยปีนี้เนาะ
ผมรู้สึกว่าหนูหายากมาก character ในการร้องเพลง หรือว่าการร้องในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเขาจะเป็นแบบ accent ในการร้องแบบว่ามันดีอะ accent เขาอะแล้วเขาแบบว่าแบบว่าในทุกคำพูดอะเขาจะแบบตั้งใจอะว่าจะต้องออกมาเสียงนี้อะไรเงี้ยครับผมใช่
ค่ะอ่ะจะมีโอกาสที่แบบว่าได้เล่นแบบเป็น cover กันไหมคะแบบเห็นน้องมีเคยไปเล่นบ้างแล้ว
cover อ๋อ
cover เดี๋ยวเร็วนี้ก็อาจจะได้ฟังเพลงของผมหนึ่งเพลงครับผม นี่
จะน่าจะได้ฟังเพลงเฮียก่อนครับ
นะฟังเพลงเฮียก่อน เป็นเพลงที่ชอบมาก
ใช่เดี๋ยวมีเพลงเฮียด้วยครับ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นเราสองคน
ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นซิงเกิลเป็น cover
อ๋อ แต่ถ้าเป็นเราสองคนแบบเหมือนที่ผมกับน้องหมีเนยอย่างนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่ะเดี๋ยวฝากเพลงหน่อยไหมคะพี่
อ่าหนูฟังเพลง
ครับก็ฝากอาฝากขอดูก่อนนะครับ ก็ฝากเพลงฤดูของเธอด้วยนะครับ Your Season Single ที่4ของผมก็ปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ search ใน YouTube ได้เลยครับฤดูของเธอครับ Produced by พี่ทอยนะ เพราะมากๆเลยครับ อยากให้ทุกคนฟังกันเยอะๆ ส่งต่อให้คนอื่นฟังก็ได้ครับ ความหมายดีมาก
ใช่ครับผมฝากด้วยฮะฤดูของเธอนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้ก็ในปีนี้แหละฮะก็ได้จะได้ฟังซิงเกิลของผมฮะก็รออีกหน่อยนะครับผมแล้วก็ฝาก Zomvivor ด้วยถ่ายจบเป็นที่เรียบร้อยฮะอยู่ในช่วง process ในการตัดต่อนะครับผมแล้วก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผม The Next Prince นะครับผมก็ถ่ายทำทุกเดือนฮะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากซูเปอร์ซันด้วยแบรนด์ของเฮียด้วย วันนี้เปิด pre-order แล้วนะครับผมก็สามารถ มีหลายคนถามก็เลยแบบอ่าเปิด pre-order ครับผมก็สามารถไปอุดหนุนได้นะครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
คือ insert เลยไหัม
ขอบคุณคร บ